ไปรถสปอร์ต 2012 นะครับ รถป๋าทวีคันนี้เข้ามาเพิ่มสวิตช์ ควบคุมพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ ตรงรุ่นเป็นสวิตช์แท้มิตซูบิชินะครับ part แท้ ก็ wiring ใช้งานคู่กับจอ Android ที่ติดตั้งมาแล้วจากที่อื่นนะครับ เป็นสเปคแรม2ก็ การใช้งานนะครับ control ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตามปกติเลย ปุ่มโหมดเราปรับให้เป็น mute นะครับ เพื่อสะดวกในการลดเสียงหรือปิดเสียง นี่ครับลดเสียง เพิ่มเสียงนะครับ จอสเปคแรม2ก็จะช้าหน่อยเพราะ CPU 4 core นะครับ speed จะต่ำนิดนึง พอจะโหลดอะไรขึ้นมาก็ต้องรอหน่อย
สัมพันธ์ออนไลน์ยังไงถึงจะ work
พี่เจมส์หนูคบกับเขาอยู่ไหม
นี่ครับกดปุ๊บกดโหมดนะครับ ก็จะมี mute เสียงเลย
เราไม่วันหนึ่งอะ
ว่า
หมด
เอามอบเพลงนี้ให้กับคนที่มีแต่ความทุกข์ความระทมนะครับ
โอเค
ขอให้มีความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 
ก็ สนใจพร้อมติดตั้งนะครับ ราคาสวิตช์ 2,000 บาท ค่าติดตั้ง 500 บาทนะครับ การ wiring สายเข้ามาที่ clock spring นะครับ ใช้ pin terminal แท้นะครับ ไม่ได้เป็นการ ปอกแยงสายทองแดงนะครับ เป็นใช้ pin terminal แท้เลย โอเค ขอบคุณป๋าทวีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก่อนนั้นน้าเอกนะครับ อยู่ทวีวัฒนาซอย 9 หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 กระทุ่มล้ม 18 ครับ ขอบคุณครับ ติดต่อที่เบอร์ 0819876286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ สวัสดีครับ